สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมตอนเย็นนะคะว่าเย็นนี้นะคะเขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรคลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ดูไว้เป็นแนวทางนะ ตอนนี้ความสัมพันธ์ของเราอ่ะมันมีปัญหาฉันรู้ฉันเข้าใจ เธออาจจะเหนื่อยจนรู้สึกว่าอยากปล่อยมือหรือไม่อยากอดทนกับความสัมพันธ์นี้แล้ว แต่ฉันอยากให้เธออดทนก่อนได้ไหมรอคอยจังหวะรอคอยเวลา มันจะมีสักวันแหละที่ความสัมพันธ์หรือสถานการณ์มันจะดีขึ้น เดี๋ยวสถานการณ์ต่างๆมันก็จะจบลง เธออย่าเพิ่งจบความสัมพันธ์เลยนะ อดทนอีกนิด เพราะว่าฉันเองก็ยังไม่สามารถลืมเธอได้ และฉันก็เชื่อว่าเราไม่สามารถตัดขาดกันได้หรอก วันหนึ่งวันข้างหน้าเราก็ต้องวนกลับมาเจอกันอยู่ดี เพราะฉะนั้น ใจเย็นๆนะ ใช้เหตุใช้ผลค่อยๆคุยกัน ค่อยๆทำความเข้าใจกับปัญหาและสถานการณ์ณตอนนี้ แล้ว เดี๋ยวจังหวะเวลามันได้ ฉันว่างเธอว่าง การงานไม่เป็นอุปสรรค เราคงจะได้มีการ take action กัน อย่าเพิ่งใจร้อนเลย ความสัมพันธ์นี้ฉันรู้สึกว่ามันยังไปต่อได้อยู่ เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีอุปสรรคเข้ามาบ้าง ด้วยหน้าที่ภาระของแต่ละคน แต่มันยังเป็นความสัมพันธ์ที่ฉันก็รู้ว่าลึกๆแล้วมันยังไม่จบ มันอาจจะเป็นบททดสอบอย่างหนึ่งด่านหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยต้องฝึกแล้วอดทนกันไป ฉันก็อยากให้เธอเชื่อและยังจับมือกันยัง ยังอยากไปด้วยกันอยู่อ่ะ ฉันเองบอกตรงๆว่าฉันก็ยังอยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะ ยังไม่ได้อยากจบความสัมพันธ์นี้ แล้วก็หวังว่าเธอจะคิดเหมือนกัน นี่คือข้อความตอนเย็นที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะ ธาตุดินกันย์พฤษภมังกรราศีพิจิกนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูราศีสิงห์ธาตุลมเมถุนตุลกุมราศีตุลนะคะ โดดเด่นไปที่ธาตุไฟด้วยนะคะ วันพฤหัสวันอาทิตย์นะคะ วันพุธนะคะ วันจันทร์ วันอังคารนะคะ วันเสาร์ ตัวอักษรนะคะ ตัว M ตัว A ตัว N นะคะ ตัว H ตัว G ตัว E ตัว D นะคะ ตัว N ตัว A นะคะ ตัว T และก็ตัว E ค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ